อ่ะ
อ่ะลงลิ
ห้าสี่สาม
อ่ะกลับมาเจอกันอีกแล้ว
อ่าคุณ
กี่เรื่องแล้วคะตอนนี้
อะไรนะ
อ่า
โอเค
ปีนี้คือเจอกันหลายเรื่องมาก
อืม
ปีนี้หลายเรื่องครับหลายเรื่องดีแล้วครับที่ได้เจอกันที่เจอกันได้ก็คือเรามีงาน
อืม อืม
ถ้าไม่เจอคือไม่มีงานแล้วครับมันจะไม่ดีเท่าไหร่
<laughs> เออ
อย่างปีนี้กี่เรื่องแล้วคะที่มาเจอกันที่ได้เล่นด้วยกันอะ
ประมาณ3เรื่องเนาะใหญ่ๆเลย
อืม
นี้เหรอ
เอ้ยปีนี้2วะ
ปีนี้สองเรื่อง
ปีนี้2เรื่องครับ
ใช่ครับก็มีต้นปีบ้านใจมองครับแล้วก็มีเรื่องนี้ครับ
อืม
เจอกันกลางปีหน้าครับ
อืมแฟนๆคงหายคิดถึงกันใช่ไหม
ครับผม
ใช่
เออ
คนที่รอเนี่ยก็เยอะนะครับก็หวังว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้มีแต่ความสุขนะครับแล้วก็มีแต่ความสนุกนะครับในการดู
อืม อย่างเรื่องนี้กลับมาเจอกันมันจะมีความใหม่หรือความแปลกจากเรื่องที่ผ่านมายังไงบ้างครับ
แน่นอนครับมีความใหม่ในเรื่องของ character ครับผมแล้วก็ด้วยเนื้อเรื่องจะเป็นแฟนตาซีที่เราไม่เคยเล่นเป็นแฟนตาซีมาก่อนเลย
อืม อืม
acting อะไรเปลี่ยนไปแน่นอนครับเรื่องนี้ เพราะว่าโดนจับ
แฟงล่ะ
ปรับใหม่หมดทุกอย่างเลยพวกเราสองคน
เออ เออแต่ละคนรับบทเป็นอะไรบ้างครับ
ใช่ครับผม
ครับผมส่วนตัวหลงครับหลงรับบทเป็นแพทริกครับเป็นเจ้าของบาร์ลับแห่งหนึ่งครับ
อืมแฟรงค์
ครับผม ผมนะครับรับบทเป็นภูมิกับเคียวครับภูมิก็จะเป็นแวมไพร์ครับเคียวก็จะเป็นร่างคู่ขนานของภูมิที่อยู่บนโลกมนุษย์
อืม สอง character มันยากไหมคะสำหรับตัวแฟรงค์เองครั้งนี้
ยากยากครับเพราะว่า ทั้งสองตัวละครเนี่ย character ค่อนข้างต่างกันมากๆเลยครับ
อืม
ภูมิก็จะเป็น หนุ่มที่ค่อนข้างขี้เล่นแล้วก็มีความเจ้าชู้มีความเจ้าเล่ห์ส่วนเคียวเนี่ยเคียวก็จะมีความตะมุตะมิน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็จะมีความแบบว่าค่อนข้างต่างกันเยอะเลยก็เราก็ทำการเวิร์กช็อปกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ
อืม อืม อืมตัวหลงเองจะต้องนิ่งขึ้นกว่าที่ผ่านมาใช่ไหมคุณหลง
ใช่ครับผมด้วยการปรับลุคปรับ
อืม
character ใหม่ทุกอย่าง
อืม
ก็ค่อนข้าง ยากแหละเราติดเล่นอ่ะ
เออ
ไปเวติดเล่นไง
อืม
คือ ส่วนตัวหลงอะเวลาเจอแฟนคลับใช่ไหมเราก็อยากแบบว่า อยาก keep หล่อนะแต่ว่าแฟนคลับมายืนดูเรานั่งยืนหล่อๆมันจะมีอะไรวะ
<laughs>
คือคนหล่อกว่าเรามันก็ไม่เยอะแยะถูกไหมฮะแล้วก็แบบอะไรที่เราสามารถ
เออ
enjoy กับแฟนคลับได้เราก็อยากทำนี่แหละก็เป็นติดเป็นนิสัยไปเลย
อืม อืมต้องเรียนการแสดงเพิ่มไหมครับหลงเพราะว่าเรื่องนี้มันจะต้องแบบ keep character ที่มันเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วย
ใช่ครับเรียนเพิ่มแน่นอนครับผมเพราะว่าการแสดงของหลงก็ยังไม่ถึงในระดับที่ดีมากขนาดนั้นครับผมก็ต้องพัฒนากันต่อไปครับ
อืม
ก
อืม
อืม็
ค่อนข้างปรับใหม่หมดเลยนะจากอะไรที่เราเคยเรียนมาแล้วก็ ลบทิ้งให้หมดเลยแล้วก็เริ่มต้นเรียนใหม่จากแบงค์ครับผม
ครับ
อืม
เพื่อให้มัน smooth ไปด้วยกันได้ในเรื่องนี้
ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มเข้าที่หมดยังหลง
ประมาณ
ผมว่าประมาณ 70%แล้ว
70-80% ครับ
ตอนเนี้ยคือนักแสดงทุกคนก็ค่อนข้างพร้อมมากๆแล้ว เพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยเราจะเปิดกล้องกันแล้ว
อืม
ใช่
อ่านบท
ร่างกายจะต้องฟิตไหมฮะหุ่นเหินต่างๆ
โอ้ก็เรื่องนี้ก็อย่างว่านะครับถ่ายเสร็จก็ปอดชื้นนะฮะ
เออ
เออ
ไม่ได้ใส่เสื้อเลยฮะ
เพราะ
อ้าวจริงเหรอ
โอ้ยความเป็นแวมไพร์อะไรหรือเปล่าของคุณอะ
อืม
ฮะ
แวมไพร์ต้องโชว์เยอะหน่อยปะ
แวมไพร์ไม่ต้องถอดเสื้อแวมไพร์ที่ไหนก็ถอดเสื้อ
แวมไพร์บ้าพลังไงหยิบเสื้อปึ้ง
<laughs>
เออ
เออ
ไม่มีหรอกไม่มีไม่มี
แต่คุณหลงโชว์แน่นอน
ครับผม
แต่เรื่องนี้เนี่ย
ไม่แน่ครับไม่แน่อาจจะแบบไม่โชว์
<laughs>
ก็เมื่อกี้คุณบอก
ก็ได้
คุณบอกเออ
ว่าปอดชื้นเลย
อาจจะหมายถึงแฟรงก์ก็ได้
เอ
แต่แฟรงค์บอกว่าไม่ได้ถอดนะ
อ
เออมัน
อาจจะกักหรือเปล่า
ไม่อยาก
เออ
ไม่พักอ่านบทก็ไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยวผมพี่ผู้กำกับให้
<laughs>
อ่าโอเค
เออแฟนๆคาดหวังในเรื่องของฉาก NC ฉากเลิฟซีนของแวมไพร์มันจะต้องเป็นยังไงอะคุณ
ครับผม
อ่า คือตอนแรกเนี่ยที่ผมอ่านบทเลยภาพในหัวของผมคือ Twilight เลย
เออ
อ่า
ถ้าฉากเลิฟซีนนะมันต้องเป็นแบบด้วยความที่มันเป็นแฟนตาซีนะครับก็คือมันจะมีความรุนแรงแล้วก็มีความที่มีความแรงเยอะอะแวมไพร์เขาก็จะมีความแรงเยอะมีความเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับก็นึกถึง
อืม
Twilight เลยที่อ่านบท
เยอะไหม คิดว่าเรื่องเยอะเรื่องนี้เยอะกว่าเรื่องอื่นไหม ที่เราอ่านมา
เรื่องนี้
เยอะไหม
เยอะกว่า
เยอะกว่าเหรอ
ที่ผ่านมา
เยอะกว่าที่ผ่านมาอีกเหรอ
เยอะกว่า ผมว่าเยอะกว่าแต่ว่าอาจจะตัดไปใช้แค่บางส่วนเลยครับ
เออ
อ๋อ
เราก็อ่านเล่นเผื่อไว้แหละ
เออ
อ๋อ
ลุ้นไหมว่าหน้างานผู้กำกับเขาจะแบบว่า
เล่นเผื่อ มีนอกบทให้เราอะ
เออสั่งนอกบทนิดนึงอย่างเงี้ย
ต้องรู้เนี่ยพี่แน่นอนอยู่แล้วคนเนี้ย
เรานอกเอง
ก็แบบคือแน่นอนอ่ะ
คือทุกเรื่องเรานอกเองใช่ไหม
ครับ
คือทุกเรื่องเรามีนอกบทเองตลอด
มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นครับ
อืม
เราก็ไม่ได้นอกบทจนแบบว่าพยายามยัด มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
แล้วก็มีคุยกันว่าถ้าบทเนี้ย ถ้ามันไปต่อได้อะเราก็ไปต่อนะอะไรเงี้ยเราก็โอเคทั้งสองฝ่ายต่างโอเคครับผมก็
อืม แสดง
แต่ว่า
ว่าคู่เราอาจจะมีการขายไอเดียให้กับผู้กำกับด้วย
ครับ
อ๋อมีครับมีครับ
อืม
คือเรื่องนี้เนี่ยเขามีคนที่ มีผู้เชี่ยวชาญเลยดีกว่าเรียกว่าได้ว่าเป็น ตัว acting coach ที่มาโค้ชในด้านนี้เลยด้านในการฉากเลิฟซีนโดย
ดูด้านเฉพาะ เลิฟซีนใช่ครับ
อืม
เฉพาะเลยรับรองว่าทุกคนจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆเห็นภาพใหม่ๆที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนครับ
ครับผม
อ่าอ่ะถามลงแล้ว
อ่ะ คาดหวังกับกระแสไงบ้างคะ งานครั้งนี้ของเราสองคน
แล้วแต่ละครับเราก็อยากให้เป็นที่รู้จัก ให้ทุกคนได้มากขึ้นแหละให้เราสองคนให้รู้จักมากขึ้นครับผมก็อยากให้ทุกคนยังอยากติดตามตัวละครทั้งแพทริกทั้งภูมิและเพียวของแฟรงค์ด้วย
อืม
ครับผม
ครับผม เราก็
ก็
อืม
คาดหวังนะ
คือถามว่า <laughs> มันก็คาดหวังเลยครับคาดหวังทุกเรื่องที่เล่นมาแหละก็อยากให้ทุกคนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสนุกไปกับมันแค่นั้นเลยครับ
อืมพร้อมรับมือในทุกๆกระแสที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมครับพวกเราเ
อืม
มันมีแน่นอนอยู่แล้วครับผม
จอมา <laughs> เออ
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องครับมันมีแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
ก็ทำอะไรไม่ได้อะ
คือ อืม
คือผมว่าถ้ามีคนไม่ชอบเนี่ยก็ต้องมีคนชอบบ้างแหละแต่อยากให้ทุกคนนะครับลองเปิดใจดูก่อนนะครับซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็จะมีความ comedy นะครับแล้วก็จะมีความ แฟนตาซีครับคือผมรับรองได้เลยว่าถ้าทุกคนกดเข้ามาดูเนี่ย จะมีแต่ความสุขอย่างแน่นอนเลย
ใช่ครับก็อย่างที่พี่พีพีเขาบอกไว้นะครับผม
อืม
ไม่ชอบตรงไหนอะไรไหนก็บอกได้ครับ ไม่ชอบตรงไหนติตรงไหนก็บอกได้ ก็อย่าไปชอบเยอะฮะ ก็ชอบบ้างอะไรบ้างก็ได้
เออ
อย่างที่พี่พีพีเขาบอก
จะได้ดูกันตอนไหนคะเรื่องนี้
ครับผมก็ประมาณกลางปีหน้าครับ
ครับผม กลางปีหน้าได้ดู
อ่ะ
อ่ะฝากแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับ
ครับผมก็ เราสองคนก็ยังเต็มที่กับทุกๆผลงานที่เราร่วมมือ ร่วมแรงด้วยกันครับผมแล้วก็พี่ทุกคนเลยนักแสดงผู้กำกับทุกคนเต็มที่มากกับเรื่องนี้ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับ OMG Vampire Vampire ไวน์แดงนะครับเจอกันกลางปีหน้าครับ
ครับผมเจอกันครับทางช่อง Workpoint กด
ทางช่อง
23 นะครับไว้เจอกันครับ
ไปครับเจอกันครับ
โอเคครับ พี่ขอภาพนิ่งกล้อง